สวัสดีครับวันนี้วันจันทร์ที่ 27 มิถุนายน 2565 นะ วันนี้ทีมงานม่วงมากับนายตั้มเพชรบุรีครับผมนี่ นายตั้มหายจากตลาดเราไปประมาณ เกือบปีหรือ1 ปีเลยเนาะ
ปีแรกก็
นี่ <laughs> ติดใครอยู่แถวไหนไม่รู้อยู่เพชรบุรีนะ
ติด
ชื่อฟาร์มเลย
เขาบอกว่าไปขุนพม่าบ้างวัวอีสานบ้างอย่างนี้นะ <coughs> วันนี้เขากลับมาแล้วมาเอาวัวเหนือ นัดนี้ซื้อกี่ตัวนะตามนะ26 27 ตัว แต่วันนี้จะไปเท่าไหร่ก็เท่านั้น ไปเท่าไหร่เท่านั้นแล้วเหลือก็ฝากไว้
42,000ครับ
แล้วนี่ไม่ต้องถามให้มาก 42,000 ราคาซื้อที่นี่นะครับ ค่ารถ ประมาณเท่าไหร่ตั้ม ไม่รู้ แล้วแต่ <laughs> เฮ้ยใจเย็น
จะขึ้นตู้ทำไมแล้ว
ตั้มอยู่ที่บ้านอะไรนะ
บ้านลาดไร่มะขามครับ
ไร่ตำบลไร่มะขามอำเภอบ้านลาด อยู่หนองกระเจ็ดตำบลไร่มะขามใช่ไหม
ครับ
อำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรี ย่อใส่ย่อ
ตัวแรกก็มีแล้ว
ตัวแรกอะ
เสียงจะเป็นตัวสุดท้ายนะ
เฉลี่ยแล้วตัวละ 42,000 ไป วันนี้ผูกไปใช่ไหม เป็นวัวแบบผูกครับ อายุประมาณเท่าไหร่อาร์ต
3 ปี
3 ปีนะ
ขึ้นทุกตัวเลย
เนี่ยเขี้ยวสี่
ฟันสองฟันสี่
ฟันสองขึ้นไป ชุดนู้นด้วยใช่ไหม ใหญ่ๆนู้นด้วยไหม จริงอะ
ใช่
ที่ซื้อหลวงทูนด้วยใช่ไหม
ใช่
ราคาตัดมาแล้วเหลือ 42,000เนี่ยโอ้โห เดี๋ยวดูกัน ดูเป็นรายตัว
วางไว้หน่อย
เฮ้ยขวางไปอย่างงี้จะหมดเลย
เสียบแล้วมั้ง ขวางก็เสียบ ขวางสลับ
<coughs> อาร์ตลิก ตัวนี้แก่จริงครับ เดี๋ยวให้ดูทีละตัวเลยนะ ชุดนี้ ไป อามดูไม่ค่อยสดชื่นเลยวันนี้ ไม่ค่อยสดชื่นแล้ว
ตึงไว้หน่อย
ตึงอ่ะ
จำบอกเต็มเลยเต็มกราฟเลย
เต็มกราฟเลย ว้ายสวยๆ
เต็มคาราเบลเลย
เต็มอัลบั้ม
มีเมืองตากเป็นอะไรไม่รู้เมื่อคืน เก็บเบา เออวัวดีๆนะ
ดีแล้วเลี้ยงให้เลย
เดินเลี้ยงแปะเปี้ย
ชุดนี้ซื้อต่างหากเท่าไหร่ชุดของพี่จำเนียน
4,500
45,000เนาะ ฮะ
4,000 4,500
44,500
เนี่ยชุด
ถ้าซื้อชุดนี้ต่างหากนะมีกี่ตัว8ตัว
8ตัวชุดนี้ชุดไอ้นู่น
ครับ เนี่ยเฉพาะชุดเนี้ยนอหนูเนี่ย 44,500 ชุดนี้ซื้อของปาวิบะ
ใช่
ชุดนี้ซื้อประมาณเท่าไหร่
ชุดนี้5,500 5,500ชุดบุญเกิด ฮึบ
อึ๊บไป
เอากี่ตัวลูกพี่
บิดเหล็กอะ แหกฟันดูโชว์แหกฟันโชว์เลย
ฟันหก
โอ้โหหกเลยนะ อ้าวตัวนี้ฟันกี่ซี่
ฟันสี่
เฮ้ยไม่ยอมอาร์ตอ้าว
ไม่ได้
ฟันสี่
ฟันสี่ <laughs> แกล้งกันดิ
เฮ้ยเหมือนคันเก่าคันเก่าเสียผ้าได้คันนี้ซื้อแต่มาแล้ว
คันนี้ซื้อของใคร
คันนี้ซื้อรถอาชัยอะ รถที่ว่าวิ่งที่พี่น้องวิ่ง เข้ามาอยู่ปีไงที่ว่าจะหลุดแล้วหลุดเลยอะ
หลุดแดงไม่หลุดเลย
รถที่ไม่เป็นสภาพนี้เลย
หลุดอย่างนี้เลย
เอาไหม
อีกตัวหนึ่ง มา
เอาไป ไป
ใช้เวลาเดินทางกี่ชั่วโมงครับตั้ม
10ได้ไหมพี่อ๋อ10 ชั่วโมงครับ
10 ชั่วโมงจากวังประจบไปเพชรบุรี ไปบ้านลาด ล็อกหน้าใส่ได้11แล้วจะใส่12ได้ไหม
ได้ตัวได้ไหม
2 3
ตัวเล็กฟังได้ไหม ไปแล้วอ่ะตัวหน้านะ
ตัวนี้ย่อมไหมล่ะ
ตัวนึง
ตัวนี้ย่อมไหม
ลุก ลุก
ครับบอกถูกใจที่สุดตั้งแต่มาซื้อมาลองจบ
ชุดนี้สวยสุดตั้งแต่มาซื้อที่นี่ แน่นไปไหม
รีบมาซื้อไม่ทันเพื่อนเลย
พอดี
ไหนช่องที่นั่นเลย
เบี้ยอะไร
โอ้ลุงรู้
เราชอบใจใหญ่
เจอของไอ้นี่หนักกว่านี้อะไรนะ อะไรนะไอ้เม่นไอ้ที่ว่าคุยขึ้นมานั้นนะ โอ้โห บ้าอะไรขึ้น6 ชั่วโมงของอะไรวะทางเอก ทางเอกว่าวัว18ตัวขึ้น6 ชั่วโมงว่าวัวบ้าขึ้น6 ชั่วโมง
อันนี้เคี่ยวอะไร
เจออะไร
สี่
ฮึบ
ฮึบ
ไปได้23หรือ24เนี่ย
ถึงหรือ แต่รถยาวจริงนะ
23นะ23
ไปเถอะแล้วแต่คนรถ แล้วไป10ตัวพอมึงแค่นั้นลงหมด
ว่า
ซื้อไว้27 นู่น
วัวแพงเร็ว
ขึ้นเท่าไหร่ก็เหลือ
วัว ถูกขึ้นรถ
<laughs> หัวถูก
วัวถูกขึ้นรถครับเจอครับ
ก่อนซื้อบอกแพงพอซื้อแล้วบอกถูก
ก่อนจะซื้อบอกว่าแพง
แพง ซื้อแล้วบอกถูกจัดสวยจัด <coughs>
อันนี้งู
งูอะไร
สเน็กเอ้ยไม่ใช่สเปค
อ๋อสเปค <laughs> มั่วแล้ว ระวังเนื้อเลอะลาหน่อยนะอาร์ต
3ตอนนี่ของใครนะ3ตอน หรือปั๊ม3ตอนแม่นหมดทุกตัวแล้ว ขาย ไม่รู้เลยว่างัวใครเป็นงัวใคร
รู้เรารู้
จุงมากเดี๋ยวเราส่งเอง
ได้เลยครับ
จุงมั่ง
เดิน ทำ ลุ้นกันว่าจะไปหมดไหมครับ ไปไม่หมดอยู่แล้ว ยังเหลืออีก7ตัวนะ ระวัง อะไรมา
สอง
ตัวนี้ฟันสองซี่อ่ะ ฟันแท้สอง ตัวนี้ฟันแท้เท่าไหร่
สอง
สองซี่ มันโตจริงวะ
นี่มันมอเตอร์เขียวเลย
ต้องเลี้ยงงี้แล้วมั้ง
รู้สึกเจ็บเหมือนกันนี่
ชุดนี้ซื้อหลวงทุนเหรอ นี่นะ
45,000
นี่ตัวนี้ด้วยไหม
ครับ
เดี๋ยวนี้ซื้อของพี่ไปทูลลำพูน เอาส่งครับ
โอ้สี่
สี่หรือหก
สี่สี่หกเห็นแบบว่าสี่แล้ว
ไม่สี่ก็หกแหละ
ตัวนี้ไม่สี่ก็หกไม่ต่ำสอง
หมดยัง
ยัง
นี่หมดแล้ว
เหลืออะไรกี่ตัวแล้วได้เป็นจุงมาถูกนี่
ของย้อย
ของลุงย้อยกัน
เอาของย้อยขึ้น
อยากได้อีกตัวหนึ่งไหมได้อีกกี่ตัว
ของลุง ผมอีก2 ตัวแล้ว
สอง
ฮะ
ผมอีก2
ของใครนะ
เหมียน
โอ้โห ได้อีกกี่ตัว
ได้อีกสองกันนั่นแหละ
ขึ้นก่อนขึ้น ให้ดู
ถ้าได้2ก็ไปได้แค่
22
22
อีกสองได้ไหม
พี่ตั้งนะ
อีกสองแล้วนะ
สองแล้วนะ
อ้าวอีกสองเอาของใครมา
ย้อยเลย
โอเค รออีก2ตัวครับผม มาแล้วอีก2ตัว คู่นี้ซื้อของพี่ย้อยกับรุ่งเพชร คู่นี้ 85,000 บาท เอาตัวไหนขึ้นก่อน
ตอนนี้ขึ้นก่อน
ลองขึ้นดู ใจเย็นลูกใจเย็นลูก เอาเลยนะ ค่อยๆค่อยๆ
มาลุก ลุก
โอ้โอ้เหมือนอะไรวะ
หัวที่ขึ้นดีเขาเรียกโอ้โอ้โอ้
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หัวฝูงวิ่งกรุ๊บเลยนะ
เออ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 วบไปแล้ววิ่งเข้าบ้านเลยแหละ
โอ้โอ้นี่วิ่งเลยนะ
วิ่งเลย
โอ้โห
หัวฝูงวิ่ง
<laughs>
วะ
เฮ้ยไอ้ลูก
ไปตามไป
ตามไปตามไป
ไอ้ลูกกลับบ้านลูก
กลับบ้านลูก พ่อนอนนี่
เฮ้ย
<laughs>
เอาแล้วครับตัวท้ายแล้วครับ
นี่สูตรเขาครับ
อ๋อ
สงสาร ก้าวที่ลูกก้าวที่ลูกก้าวติดตะขายเราเอาไหม ไปขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วก้าวแล้วก้าวแล้ว
ดึงไปไหนหน่อยนะ
นี่น้ำอีกน้ำอีกน้ำชนน้ำ
หน้ามันชนขึ้นไม่ได้
นั่นเอา
เอาไปไหนอีก
ยิงร้ายมาเขียนวัดนครวันเลยครับ
ฮะ
ยิงร้ายเขียนนครวันนี้ครับ
นี่ดีฟ้าขึ้นไอ้
ง่าย
โอ้บ้า18ตัวขึ้น6 ชั่วโมง
หัวผูกหัวปล่อยมา
ฮะ
หัวผูกนี่แหละ
ไป
หัวโล้นนะ7-8
เฮ้ย
หมื่นขึ้นมาต่อภายทีละตัวน้ำชนนะ
บ้านใครมันเข้าไปออก
พี่หรอ
ถูกต้อง
โอ้ทำวัวเล็กไม่เป็น
เห็นบนเฟซบนเนี่ย หัวโล้นขายไม่ได้นะสมาชิกอะ
ทำดัน ดัน
มึงอย่าอ่อนตัวดิ เฮ้ย
เอาหย่อนลองหย่อนมันหน่อยดิ ตามดัน
เฮ้ย
ไม่ก้าว
เดี๋ยวให้ขาที่เก้าหน่อย เอาเก้า
เฮ้ยเดินหน้าไปดู
ก้าวแล้วลูกก้าวแล้วลูก ผลักไป
เอาหย่อนหน่อยครับ
1 2 3ย้อนหน่อยเสร็จแล้ว ปิดผ้า ปิดแผ่นยางให้เรียบร้อย
ลงมาก่อน
เอาเรียบร้อยนะช่างกิโลใช่ไหมตั้ม
ช่าง
เดี๋ยวไปชั่ง
เล่นงานติดกันไหม
เดี๋ยวรู้กันว่าหนักเท่าไหร่
ไม่ถึง95
อาร์ตเล่นว่าไม่ถึง95เอาตั้มว่าเท่าไหร่
ไม่รู้ ก็บอกหาตลาดไป1 ปีแล้วไม่รู้
แหมซื้อฝีมือที่หายเลยตลาดได้1 ปีได้คุย
เดี๋ยวรู้กันเดี๋ยวไปดูน้ำหนักกันนะครับ ชั่งกิโลเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวรอดูในตั้มว่าจะตกกิโลกรัมละเท่าไหร่
493 โล
ตกโลเท่าไหร่เล่า
9 โลละ89 บาท
<laughs> จริงไหมเนี่ย89 บาทจริงไหม ราคาวัวเท่าไหร่
ตีเลยตีเลย
ตี 44,000 ไปเลยเอา
ตีสูงไปเลย
หาร
493
493โอ้โห นี่ ขนาดตี 44,000 นะ ตกโลละ89 บาท กี่ตัว
22
22 ตัวครับ1 ตัน 850 22 ตัวครับชุดนี้ คิด 44,000 ไปเลยครับในตั้ม ตกกิโลกรัมละ89 บาทนะครับ โอเคนัดนี้ในตั้มซื้อได้ดีมาก ค่ารถอีกนะบวกค่ารถอีกประมาณ 20,000 นะ บวกค่ารถอีกประมาณ 20,000 ครับไปเพชรบุรีครับ คันนี้เป็นพ่วงนะในตั้มจ้างเป็นเดี่ยวมา ฝากติดตามไปด้วยนะครับพี่น้องเพชรบุรีเริ่มมาหากันแล้วภาคเหนือ ใครที่สนใจจะขุนวัวครับมาเลือกซื้อวัวกันได้นะครับมาซื้อวันศุกร์เลยครับวันศุกร์วันเสาร์มาได้เลยนะครับที่ตลาดนัดโคกระบือวังประจบของเรานะ นี่ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะในคลิปหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ
แล้วแต่นี่อา
นี่ไหมตัว
รอเปล่า แล้วใจวีใจนั้นแหละ
เปิดฟังนี่นี่พูดนะ